ใช้ดินเก่าเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ที่ปลูกพืชที่มีระบบรากเต็มกระถางนะครับ แล้วก็นำมา ปรุงดินใหม่นะครับสามขั้นตอนให้คุณทำตามเนี่ยรับรองนะครับ จะเห็นผลแตกต่างจากเดิมเริ่มเติบโตได้ดีมากขึ้นแบบโอ้โหเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า
Okay.
สำหรับใครที่ชอบปลูกพืชนะครับ แล้วทีนี้เกิดปัญหาว่าเราปลูกพืชไปแล้ว แล้วดินของเรานะครับ เสื่อมประสิทธิภาพลงจะพูดแบบง่ายๆก็คือว่าหลังจากที่ปลูกพืชแล้ว เราจะเพาะเมล็ดปลูกอีก แล้วพืชไม่สวยไม่งามใบเหลือง นั่นเกิดจากการ เสื่อมสภาพของดินนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกัน เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผมเริ่มมาปลูกพืชแล้ว มันจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบปลูกพืช และได้เห็นตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นของการปลูกพืช แล้วทำยังไงให้มันสวยให้มันอลังการในแบบออร์แกนิก หรือแบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เราจะนำของที่เราแบบ แทนที่จะทิ้งนะครับ เป็นขยะเนี่ยเราก็สามารถนำมา reuse นะครับ กลับมาใช้อีกโดยเราต้องเพิ่มสารอาหารนะฮะแต่ว่า ขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่าเราเรามาดูใกล้ๆก่อนนะครับมันขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราต้องมาดู โครงสร้างของดินเราก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นปกตินะครับเวลาที่เราปลูกพืชเนี่ยมันก็จะมีรากพืชนี่ครับ อันตรงนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ สามารถใช้ได้ มันทำให้เป็นองค์ประกอบดีด้วยนะของดินดี เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของโป่งนะครับ เนี่ยจับดูแล้วนะครับ อย่างที่คุณเห็นนะครับ ดินผมเนี่ยมีความแบบโป่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใส่แกลบเผาเยอะนะครับ เพราะว่าดินผมน้อย ถ้าเราไปปลูกพืชเลย นะฮะได้ไหมได้แต่มันจะไม่สวยนะครับ ไม่สวยเต็มเต็มร้อย แต่ว่าบางคนนะครับ ดินที่มันแน่นนะครับ เป็นดินเหนียวเลยแบบโหแข็งโป๊กเลยอย่างเงี้ย คุณต้องใส่นะครับ ตัวที่ช่วยทำให้ไม่แน่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นแกลบดิบ แกลบเผา ทรายนะครับ หรือแม้กระทั่งขุยมะพร้าว ก็สามารถใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้ และเศษหญ้าที่ มันตายแล้วต้องแน่ใจว่าตายนะครับ แต่ว่ารากยังขาวอยู่เนี่ย เราก็เคาะเคาะเคาะแล้วก็แยกออกนะครับ ในจังหวะที่เราเจอนะครับ พวกเศษหญ้าที่มันเกิดใหม่เนี่ย เราก็แยกออกนะครับ ให้มันเข้าไปน้อยที่สุดแล้วกัน เพื่อว่าต่อไปเนี่ยเราจะได้แก้ปัญหาในตอนที่เราปลูกเนี่ยน้อยมากนะครับ หรือไม่มีเลย นี่ครับ เราก็จะซาวพวกเศษวัชพืชนะครับ หรือว่าเศษหญ้าที่คิดว่ามันยังน่าจะเกิดใหม่ได้เนี่ย เราแยกออกไว้นะครับ เราจะพยายามให้มันเป็นดินเก่าอย่างเดียว แล้วก็เศษหญ้าที่มันแน่ใจแล้วว่าตายนะครับ ถ้าแบบมันยังเป็นแบบกอๆอยู่เรารู้สึกไม่มั่นใจเราก็แยกไว้นะครับไว้ทำปุ๋ยหมักต่างหาก สรุปในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะเช็คดู ดินเก่าของเรานะครับว่าไปในรูปแบบไหนถ้าดินเก่าของเราแน่นมากให้เราใส่พวกทราย พวก ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับรวมไปถึงแกลบเผาแกลบดิบพวกนี้ได้นะครับหรือเศษใบไม้ได้ใบก้ามปูอะไรก็ได้หมดแล้วทีนี้ถ้าเราเจอนะครับเศษหญ้าที่รู้สึกว่าเนี่ยมันมีติ่งที่เขียวๆเนี่ยอันนี้ให้เราแยกออกนะครับไปกองไว้ส่วนเขาเจอขยะเจอก้อนหินใหญ่ๆก็เอาออกในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้ามันติดไปบ้างเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับเล็กน้อยเราค่อยไปจัดการตอนที่ เราปลูกไปแล้วเราอาจจะมีการถอนนะครับ ไว้ทีหลังแต่ว่าเราก็พยายามใช้คาดนะครับหรือ ใช้มือเนี่ย ซาวดูนะครับ ซาวดูว่ามันมีเศษวัชพืชเศษหญ้าหรือเปล่านะครับ ส่วนในขั้นตอนที่สองนะครับเราจะเติมสารอาหารเข้าไป ถามว่านะครับมันยังหลงเหลือหรือเปล่าในเกษตรอินทรีย์ที่เราปรุงดินเมื่อครั้งก่อนนะครับมีครับแล้วก็สามารถปลูกพืชได้แต่มันก็จะสวยระดับหนึ่งเพราะมันถูกใช้ไปเมื่อเราปลูกพืชนะครับ แต่ถ้าเราบำรุงดินให้ดีเนี่ยนะครับมีธาตุอาหารที่แบบเต็มๆเลยนะครับอันเก่าเนี่ยมันก็จะปลดปล่อยได้เต็มที่อันใหม่เนี่ยมันก็จะมีมาเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับผมใช้เป็นขี้วัวขี้ควายนะครับหมักเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักแบบผมนะครับให้ใช้เป็นมูลสัตว์ชนิดไหนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับมูลสัตว์เนี่ยที่ได้มาจาก ขี้วัวขี้ควายขี้หมูหรือขี้ไก่ก็แล้วแต่นะครับล้วนแล้วจะมีตัวที่ช่วยเร่งใบเขียวเร่งยอดนะครับนั่นก็คือไนโตรเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบนะครับที่สำคัญของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยไนโตรเจนนะครับจริงๆการเจริญเติบโตเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เลย ตั้งแต่ต้นกล้าไปถึงตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ขาดไม่ได้เลยแม้กระทั่งว่าเป็นพืชที่ต้องการรสชาติหวานเนี่ยไนโตรเจนเนี่ยก็ยังมีบทบาทสำคัญนะครับก็ต้องการทุกช่วงแหละแต่ว่าช่วงไหนที่ต้องการมากการน้อยแค่นั้นเอง ถ้ามันได้สะสมในต้นนะครับมันก็ถือว่าดีมากๆส่วนตัวมาที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระบบรากฝอยนะครับรวมไปถึง การส่งอาหารที่ดีรวมไปถึงนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการติดดอกนะครับ ออกผลเนี่ยได้ดีมากนะครับมันขาดไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นธาตุอาหารหลักส่วนอีกหนึ่งตัวแน่นอนนะครับมันก็คือโพแทสเซียมนะครับก็คือ เอ็น พี เค ตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของ ระบบรากนะครับแล้วก็รวมไปถึงรสชาติหวานนะครับโครงสร้างต่างๆเนี่ย มันต้องการเยอะไอ้สามตัวนี้เขาเรียกว่าธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ส่วนถ้ารองกับเสริมมันมีไหมมีแต่มันมีน้อยนะครับเราก็ใช้พวกน้ำหมักชีวภาพสังเกตไหมครับว่าที่เวลาที่ผมปลูกพืชเนี่ยผมปรุงดินให้ดีนะครับแล้วใช้ฮอร์โมนต่างๆที่ช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยผมใช้ตัวเดียวเนี่ยคือได้เลยหรือแม้กระทั่งต้องการลดต้นทุนมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราก็ใส่ไปได้เพราะว่าในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันก็จะมีตัวที่ช่วยตรึงไนโตรเจนทำให้ อ่า ทำให้เหมือนได้ดึงไนโตรเจนในอากาศได้นะครับเหมือนพืชตระกูลถั่วนะที่เรียกว่า สังเกตเลยนะครับมันจะเขียวมันจะสวยนะครับเพราะว่าในระบบรากเขาเนี่ย มันสามารถดึงไนโตรเจนได้นะครับในดินในอากาศได้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใส่ประมาณหนึ่งต่อสี่นะครับ คือยังไงทำไมต้องหนึ่งต่อสี่ ถ้าเราปลูกในกระถางนะครับ หรือว่าในกระมังเนี่ยที่ผมจะปลูกในในขั้นตอนเนี้ยผมจะใส่หนึ่งต่อสี่นะครับไม่เกินหนึ่งต่อห้าแต่ถ้าผมปลูกลงแปลงผักเนี่ย หรือว่าลงดินเนี่ย ภาชนะที่มันใหญ่ไม่จำกัดเหมือนในกระถางเนี่ยเราสามารถนะครับให้หนึ่งต่อแปดได้นะครับ ใส่ไปเลยหมดนี้ครับ สังเกตก็จะมีกิ้งกือมีอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะเลยสรุปให้เข้าใจง่ายนะครับก็คือว่าเราจะเติมสารอาหารเข้าไปโดยใช้พวกมูลสัตว์นะครับหรือปุ๋ยหมักต่างๆเนี่ยให้ดินเก่าของเรานะครับมีโครงสร้างที่ดี ทำให้นะครับระบายน้ำดีมีธาตุอาหารนะครับถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่ามีธาตุของเคมีเข้าไปนะครับก็คือได้มาจากสารธรรมชาติก็คือปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ควายของเรานี้นะครับที่นำไปหมักก่อน ในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักเหมือนผมนะที่ผมหมักขี้วัวเพียวๆเนี่ยก็หมักต่ออีกประมาณ สองถึงสาม วันก็ปลูกพืชได้เลยแต่ถ้าคุณใช้ขี้วัวใหม่ๆเนี่ย หรือมูลสัตว์อื่นๆใหม่ๆเนี่ยคุณก็ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับค่อยปลูกพืชแต่มันจะมีวิธีสังเกตอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างสักครู่ครับผม ให้เข้าเข้ากันก่อน ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็ เขาแบบง่ายๆนะครับใครเคยผสมปูนเนี่ยคือจะเข้าใจเลยว่าอ๋อทำแบบนี้มันก็เข้ากันแล้ว แล้วถ้าใครใช้ปุ๋ยคอกนะครับแล้วเราต้องการตรวจสอบสภาพดินอันนี้ครับอันนี้แถมให้เนาะหนึ่งนะครับเห็นไหมครับถ้าเราปรุงดินตามนี้นะครับสังเกตเลยจะมีพวกมูลไส้เดือนมูลกิ้งกือเนี่ย เป็นเม็ดๆขึ้นมานะครับให้เราสังเกตแล้วก็รวมไปถึงต้นวัชพืชเนี่ยของเราจะเขียวสวยโดยที่ไม่มีใบเหลืองเลยอันนี้แสดงว่าพร้อมที่จะปลูกพืชได้แล้วนะครับ ถ้าคุณมีต้นกล้านะครับคุณก็มาปลูกไว้นะครับในกระถางตรงในกระมังตรงนี้นะครับหรือในกระถางของเราเนี่ยได้เลยนะแสดงว่าเป็นดินที่เรียกว่าพร้อมใช้งานอย่างเต็มที่นะครับเนี่ยอันนี้ที่ผมทำไว้ก่อนล่วงหน้านี้นะครับทีนี้นะครับขั้นตอนที่สามก็คือเราจะเตรียมภาชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นกระถาง หรือเป็นกระมังนะครับผมปลูกในกระมังนะครับตัวใบละยี่สิบเนี่ยมันสามารถปลูกพืชนะครับได้หลายต้นนะครับรวมไปถึงมันมีอ่า ขนาดวงกว้างนะครับความกว้างของระบบรากที่จะชอนชัยไปได้ในไกลมากกว่ากระถางนะครับผมเลย สามารถปลูกในกระมังก็ได้ในกระถางก็ได้นะครับแต่ว่านี่ข้อดีของกระถางนะครับถึงระบบรากนะจะลงลึกไม่ได้มากแต่ว่า เขาน่ะจะมีระบบรากที่หากินไปกับพื้นเนี่ยซึ่งดีมากๆพืชจะชอบหากินไปกับอ่าเรียกว่าในแนวนอนแบบนี้นะครับจะต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ก็ประมาณนี้ส่วนระบบรากเนี่ยก็จะได้ประมาณนึงนะครับถ้ายิ่งกว้างเนี่ยก็ถือว่าการปลูกพืชยิ่งดีนะครับสำหรับสวนครัวนะครับที่ไม่จำเป็นต้องลงรากลึกแต่ว่าถ้าเป็นพืชที่เป็นทรงพุ่มนะครับอย่างเช่นมะเขืออย่างเงี้ยถ้ามันลงไม่ได้ลึกเนี่ยต้นมันอาจจะเอ็นได้ง่ายได้ได้ง่ายรวมไปถึงเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการปักหลักหรืออะไรเงี้ยมันก็แก้ไขได้หมดนะครับ จะเป็นกระถางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนในขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับมันจะมีการเติมจุลินทรีย์เข้าไปแต่ว่าถ้ามันเปียกอยู่แล้วเนี่ยเราจะไม่เติมในขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้เรา นะครับ ทำในขั้นตอนที่เรียกว่าเราใส่ภาชนะเสร็จมันจะง่ายกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เนี่ยเราก็ตักใส่ธรรมดานี่แหละ พักไว้ประมาณสองวันเนี่ยก็คือปลูกพืชได้เลยนะครับหรือจะปลูกเลยมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาถ้าหมักแล้วนะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนนี้เนาะหลังจากที่เรา ใส่ภาชนะเรียบร้อยนะครับมันก็จะทำงานได้ง่ายนะครับทีนี้เราจะเติมพวกจุลินทรีย์เข้าไป นะครับผมจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับเยอะๆได้ไม่มีปัญหาในขั้นตอนการหมักดินนะครับ ประมาณหนึ่งขวดเล็กนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ แล้วส่วนตัวต่อมานะครับจะมีจุลินทรีย์หรืออันอื่นได้เลยแต่ผมใช้น้ำหมักปลาเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ในตัวอยู่แล้วนะครับมี อี เอ็ม มีจุลินทรีย์หลายกลุ่มในนี้นะครับเราก็ใส่ไปประมาณสัก สี่ถึงแปด ช้อนโต๊ะนะครับเท่านี้ แล้วเราก็คุเลให้มันกระจายเท่าๆกัน หลังจากนั้นก็ลดนะครับด้านบนเลย ลดข้างบนเนี่ยให้เปียกเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมเข้าไปด้านล่างเอง อ่ะผิดจุดนะครับเมื่อกี้ผมลดสังเกตว่ามันซึมมาช้านะครับเดี๋ยวผมยกมาด้านล่างทุกอันก่อนนะครับแล้วก็ลดไปเลย ให้มันทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำมาทับซ้อนกันได้เพื่อประหยัดพื้นที่เนาะไม่ให้เกะกะ ทีนี้จะปลูกพืชในวันนี้หรืออีกสองวันก็ได้ครับส่วนถ้ามันเหลือเราก็ลดโคนต้นไม้ได้ปกติเลยแต่ไม่ให้โดนใบนะครับถ้าเราใส่เข้มข้นนะครับ วันนี้ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากก็มานำเสนอวิธีการนะครับ ใช้ดินเก่าเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วนะครับที่ปลูกพืชที่มีระบบรากเต็มกระถางนะครับ แล้วก็นำมา ปรุงดินใหม่นะครับสามขั้นตอนให้คุณทำตามเนี่ยรับรองนะครับจะเห็นผลแตกต่างจากเดิมเห็นผลชัดเจนนะครับแต่ถ้าพี่ๆนะครับมีคำถามเนี่ยก็ลองคอมเมนต์สอบถามผมไว้ได้นะครับหรือจะมีแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับก็สามารถนะครับ คอมเมนต์บอกได้หมดเลยแต่ถ้าอยากให้เป็นกำลังใจนะครับก็กดไลค์ให้ครบแปดสิบไลค์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะมีความสุขกับการปลูกพืชนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนนะครับสามารถนำไปทำตามนะครับแล้วก็ได้ผลดีอย่างที่ผมทำผมทำมาหลายๆปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีมากนะครับที่เราได้ปลูกพืชไปพร้อมกันเพราะว่ามันก็จะได้เห็นตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นไปถึงตอนที่มันเก็บเกี่ยวเนี่ยคุณก็จะโอ้เขาทำแบบนี้แล้วก็โตผมทำแบบนี้ทุกปีนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแปดสิบไลค์นะครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับและขอสิบแชร์ด้วยนะครับ